อาจารย์ัตีบอกอยู ua, ่ว่าอยาลากิลาหัวเอาดูทศมุนิคาอาเทียนชจมมุนีควาุงด oh ูมอดหอดีสะอาดกมาอกโบระณกุญเชาก็มาเอจักรา พมอคุณลองใจดีว่าเอดีเปรมารค่ะตาชี้ระดบุดาสามยอทลลาบรอสุบดีอสัมยาบุนเนยคนละผาดียียมีเบ่าจชา